เหมือนเครื่องบินเลยอะ <laughs> เราเหมือนเครื่องบินขนาดย่อมเลยอะเราอะ เราเหมือนเครื่องบินขนาดย่อมเลยอะ โอ้โหเสียงอะ มันเครื่องบินแท้ๆเลยนี่นะ เอาไว้หลังตบ โอ้โหยับแค่ อย่างเนาะ ว่าไงพี่ <laughs> ใส่หมวกแพงก็ลำบากอีก หลบหลบมาซ้ายหน่อยไหมพี่
เราไปถ่ายรูปไปฝั่งโน้น
ฮะ
เราถ่ายรูปฝั่งโน้นดีกว่า
พี่นำผมเลย
เออแล้วก็เดี๋ยวเราไปวนตรงนู้นด้วยมันจะมีใต้สะพานลอยตรงนู้นมันมัน ทางที่แบบไม่มีแดดไง ตรงนู้นมัน
ฮะไม่ได้ยินอะไรเลย
ได้ยินว่า ตรงตรงนู้นอ่ะมันร่มรื่นดีเออเดี๋ยวไป
นำเลยไม่ต้องเร็วมากก็ได้
เออ
โอ้โหเมื่อกี้ แรงจีกดหัวเลยนะครับผม คือแบบเหมือนอยู่บนเครื่องบินอะ แต่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินหรอกไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนแต่รู้ว่าแรงจีคือไม่ทำให้หูอื้อแล้วอะเมื่อกี้ ก็คือแบบอะไรวะความเร็วมันก็ไม่มากนะแต่ทำไมถึงแรงจีมันกดขนาดนั้น โอ้โหดูฝั่งโน้นฝั่งโน้น อ้าย ปวดหัวเลย โอ้แต่บรรยากาศดีจริงครับ อยากกลับไปต่างจังหวัดเลยจากบรรยากาศแบบนี้ ขอบคุณครับ อีหยังวะ พาวนซ้ายวนขวาวนอยู่นั่นแหละเดี๋ยวพี่สารไปทางไหน เอามันคนละทางกันเหรอ เอาไม่รู้อะมั่วหมดอะ พี่ซันพาไปไหนเราก็ไปนั่นแหละครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกจะพาไปไหนนะ มันมีทางให้ไปอีกเหรอวะเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรกว้างเลย มันกินบริเวณสุดยอดเลยนะครับผมแบบนี้ นี่เครื่องบินนี่รู้จักเปล่าเครื่องบิน ZX10R ฮะ ฮะน้องๆเสียงนี่อย่างกับเครื่องบิน เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องบินหางยาวอ่ะคล้ายๆเรือหางยาวนะผมวันนี้คล้ายๆเครื่องสูบน้ำมาเสียงอ่ะ โอ้โห โคตรกว้างเลย เดี๋ยวเราตัดคลิปก่อนนะเดี๋ยวตัดคลิปก่อน พี่ทันคุยอะไรกับผมผมไม่รู้เรื่องหรอกพี่ เอาตรงนี้เลยเหรอพี่สัน โอ้ย แล้วแต่พี่อ่ะ แล้วแต่พี่อ่ะ โอ้ย แล้วเข็นไปไหนอ่ะ โอ้เครื่องบิน เคยเห็นเครื่องบินกันหรือเปล่าครับน้องๆ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นบ้านพี่เองเลยนะครับอันนี้ก็พาพี่สันมาขี่รถในบ้านนะครับผม <laughs> ล้อเล่นนะครับผมล้อเล่น
พร้อมไปเลย
ฮะ
เบิ้ลประมาณนึง